เดี๋ยวก่อนไปฟาร์มมา
เดี๋ยวไปฟาร์ม Z2
ทำกล่องไว้บ้านก่อนจะเอารถ ไปทำไมอะ เอาของในรถออกมาไว้ในกล่องนี้
ฮะ
เอฟดูนายเขตตรงไหนเอฟ
อ๋อเดี๋ยวเอานั้นเอาคันเดี๋ยวผมเอาคันขาวไป
ไอเอฟเอฟทำช่วยสินทำธงก่อนแป๊บนึง
เอฟดูนายเขตตรงไหน
มึงจะเอาเท่าไหนอะ
กางเกงใครยังไม่ได้เอาไปเดียว
อ๋อนี่มันเลยโหนกของรางรถไฟไปอ่ะ
พี่ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยแป๊บนึง ขอเคลียร์ของก่อน
พี่อยากเอาอะไรเอาไปเลยผมให้พี่แล้วที่เหลือ
มันเลยโหนกรางรถไฟไปไหมเอฟ
ถุงมือ
อืม
ถุงมือมีแล้ว
ครึ่งนึงยังครึ่งหนึ่งของโมงยัง
อะไร ยุง
เอฟครึ่งหนึ่งของแล้ว
ก็ จะว่าไปก็
ชั่นออกมาแล้ว
ปิงก็ปิงอยู่นะ แบบ
อ้าวจบแล้ว
สร้างบูปินก็แบบวินึงอะ
เอฟ
เอาไงอ่ะ
ครึ่งหนึ่งของเท้าไฟยัง
ไม่รู้ก็ลองเล่นไปก่อน
ย้ายได้ไหม
เอฟครึ่งหนึ่งเท้าไฟยัง เอฟครึ่ง
ขึ้นบนทางรถไฟหรือยังคือยังไงเหรอ
เอฟ เอฟครึ่งหนึ่งเท้าไฟยัง
ยังไงนะศิลป์
เอฟเอฟมันอยู่ข้างในเอฟอยู่ข้างใน
ครึ่งของเท้าไฟยัง
อ๋อ
ยังไม่เห็นมีกระสุนวะ
ครึ่งหนึ่งของเท้าไฟยัง
เดี๋ยวรถเปล่า
อันเนี้ยกล่องเอาของที่ได้มามาใส่กล่องไว้ก่อน
เอฟ ครึ่งหนึ่งของเท้าไฟยัง
พัดเอากล่องมาใกล้ๆหน่อย
ครึ่งหนึ่งของรถไฟ
ครึ่งหนึ่งของเท้าไฟยัง
เอฟ
เอฟครึ่งหนึ่งเท้าไฟยัง
ไปไหนมาแล้วน่ะ
ไม่ตอบด้วย
เอฟ ครึ่งหนึ่งของเท้าไฟยัง
ไอ้เหี้ยไอ้สินแม่งก็ขยันถามนะไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ตอบ
เออ
เอฟ ครึ่งหนึ่งของเท้าไฟยัง
ฮะ มาแล้วมาแล้ว
ครึ่งหนึ่งของเท้าไฟยัง
กระเป๋าอย่าเพิ่งนะ
แล้วสิน แล้วสินมันก็ถามแบบเขาเรียกอะไรนะน้ำหนักเสียงเท่าเดิม
ศิลป์มึงอยู่ตรงนั้นก่อน
กลัวอะ
ตลอดเลย
อ่ะ
ศิลป์มึงอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วให้เติ้ลมาตรงกลางมึงอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวกูให้เติ้ลมาตรงกลางเติ้ลมาตรงกลาง
อันนี้วะ ครึ่งหนึ่งของเท้าไฟยัง
พี่จะวางพี่จะลองพี่จะวางบูปินไว้ฝั่งนี้ด้วย
เอฟเอฟครึ่งหนึ่งของเท้าไฟยัง
เห็นว่าคือแบบแม่งเนี่ยน้ำหนักเสียงคือเท่านี้แบบตั้งแต่คำแรกที่แม่งถามอะ
ฮะ เดี๋ยวศิลป์
จนตอนเนี้ย แม่งก็ยังน้ำหนักเสียงเท่านี้อยู่
ใช่ไหม
อ่ะได้สามกล่อง
เอา เอา MRE ไว้ให้ศิลป์แล้วกัน
เติ้ลมาตรงกลางหน่อยดิ
ครับ
ใช่ใช่
กลางไหนอ่ะ
แล้วเดี๋ยวนะคือ
เนี่ยตรงกลางอ่ะมาดูศิลป์มึงวางธงใหม่ก่อน
มันไม่แจกเกาะไม่แจกอะไรเลยเหรอวะ
ใช่มีแค่นี้แหละ
นี่เหรอ
โอ้โห
ตอนนี้ธงเราครอบกันอยู่มึงอยากให้มันออกประมาณไหน
อ๋อ
ให้ครึ่งหนึ่งของรางไฟอ่ะครึ่งหนึ่งของอุโมงค์อ่ะ
ครึ่งหนึ่งครึ่งอ๋อมึงจะเอาครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ผมต้องไปดูนี่ใช่ไหมเนี่ยผมต้องไปดูว่าไอ้ที่
หนึ่ง นั้นไม่ต้องละเดี๋ยวพี่ดูเองหนึ่งสอง
โอเค
สาม สี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้า
ครึ่งหนึ่งของทางรถไฟยัง
หนึ่งสองสาม
ขยัน
หนึ่งสองสามสี่
กูรู้สึกกูหลอนประโยคนี้วะ
เออ
ตรงนั้นเหรอ
มันดังผีอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
เหมือนแบบเดจาวูอะครึ่งหนึ่งทางรถไฟยัง
สี่ มาอีกมาอีก
ครึ่งหนึ่งทางรถไฟยังครึ่งหนึ่งทางรถไฟยัง
พอพอ
ชิบหายมันไม่ให้บัส
ไปเออพอ